สวัสดีครับพบกับ Yugi Style ครับกับ deck สัตว์อัญเชิญรหัสหนึ่งห้าศูนย์สองนะครับ ด้านหลังนะครับโอ้โห deck สัตว์อัญเชิญนะครับ deck นี้นี่มันสุดยอดจริงๆเลยนะครับเพราะว่าเคยป่วนใน Duel Links มาครั้งหนึ่งครับรหัสหนึ่งห้าศูนย์สองเรามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างจะว่ามันเป็น deck สามัญก็จัดว่าสามัญได้นะครับเพราะว่า มันมันจะเป็นต้องใส่ครับถ้าสมมติเล่นนีออสก็จะต้องมี มีใส่ไว้หน่อยนะครับ อินโวค อินโวคนี่ของโปรดเลยของโปรดเวลา duel นี่ต้องมีนะครับผม ว้าวนะครับผมเราจะมาเริ่มแกะก่อนเลย มีแถมแม็กซีมาให้ด้วยนะครับ อืมมีแถม deck ที่ ค่อนข้างที่ต้องใช้ของในการผสมอยู่เยอะมาก พวกนี้นี่น่าจะเป็น deck เอ่ออาวุธนะครับอาวุธโบราณดั้งเดิม ซึ่งมันก็เจ๋งดีนะเจ๋งดีชอบ สำหรับใครนะที่สนใจเด็กก็สั่งซื้อได้เลยนะครับผม มี ฟิวชั่นปลากระป๋องด้วยเนี่ย เซิร์ชฟิล มีเทพเจ้าเทพเจ้า บ้องกัญชานะครับผม กระบอกเวทมนต์ของเรานั่นเอง ชุบ super fusion ก็มา เฮ้ย ของเพียบของเพียบ การ์ดใหม่มาก เพราะว่าด้วยความที่ แล้วแต่ล็อตอะบางล็อตที่ผลิตก็ จะใหม่ๆหน่อย แต่ว่านะครับ อินโวค Fusion เนี่ยควรจะมีหลายใบหน่อย ไม่ควรจะมีแค่ใบเดียวนะ เดี๋ยวเราแยก Synchro Monster ไว้ก่อน กับดักนะ กับดักอยู่นี่แล้วกัน ชึบอันนี้ฟิวชั่น เวทมนต์ monster เวทมนต์ monster กับดักเวทมนต์ เอ็กซีดเวทมนต์ฟิวชั่นเวทมนต์ กับดัก monster กับดัก เวทมนต์ฟิวชั่นเวทมนต์ ฟิวชั่น synchro กับดัก synchro synchro ก็ให้มา ไม่กี่ใบแล้วนะครับโอ้อันนี้ ต้องแยกแล้วกันเป็น pendulum แยกออกมา อ่า เราจะมาเริ่มที่ monster Synchro ก่อนนะกันนะครับ เพราะว่า monster Synchro นี่ ค่อนข้างที่จะโหดนั่นเอง monster Synchro ตัวแรกนะครับ เป็นธาตุลมนะครับเลเวลเจ็ดดาว Attack สองพันสี่ร้อย Defense สองพัน นะครับ เป็น ผู้ใช้เวทนะครับ Synchro Effect monster Tuner หนึ่งตัวนะครับ กับ monster ธาตุ ลมที่ไม่ใช่ Tuner นะครับ สามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกที่หนึ่งหรือสองของการ์ดใบนี้ได้ turn ละครั้งนะครับ เราสามารถอัญเชิญ monster นะครับ สามารถเลือก monster ที่มีคำว่า W W W นะครับ จากในสุสานเราหนึ่งตัวนะครับ จากนั้นทำ damage ความเสียหายกับ life point ผู้เล่นฝั่งข้ามตามจำนวน เลเวลของ monster ที่ถูกเลือกนะครับ คูณด้วย สองร้อย นะครับ แล้วก็ในช่วง Battle Phase นะครับ ของผู้เล่นทุกฝ่ายเนี่ยเราสามารถเลือก monster คำว่า W W นะครับ บนสนามเราหนึ่งตัว จากนั้นอัญเชิญแบบพิเศษ monster ที่เลือก ที่มีเลเวลน้อยกว่านะครับ หรือเท่ากับตามจำนวน monster ที่ถูกเลือกจากมือเราหนึ่งตัว ใน turn นี้ monster ถูกอัญเชิญแบบพิเศษนี้จะไม่สามารถโจมตีได้ ธาตุลมนะครับเลเวลเจ็ดดาวนะครับ Attack สามพัน Defense สองพันห้าร้อย มังกร Synchro Effect monster Tuner หนึ่งตัวกับ monster Synchro นะครับ ที่ไม่ใช่ Tuner หนึ่งตัวขึ้นไปแต่ละครั้งนะครับ ใน turn ผู้เล่นทุกฝ่ายเมื่อมี effect monster ถูกสั่งใช้งานเนี่ย สามารถทำให้การสั่งใช้งานไร้ผลนะครับผมและเราสามารถ ทำลาย monster ตัวนั้นได้นะครับ และหากเราทำเช่นนี้เนี่ยการ์ดนี้จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นตามค่าพลังโจมตีตั้งต้นของ monster ถูกทำลายด้วยวิธีนี้จนกระทั่ง End Phase หากการ์ดทำการต่อสู้ monster ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามที่มีเลเวลเท่ากับ ห้า ดาวนะครับ หรือมากกว่านะครับ ในช่วงคำนวณ damage ความเสียหายเนี่ย การ์ดนี้จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเท่ากับค่าพลังโจมตี ปัจจุบันของ monster ที่ทำการต่อสู้ด้วยนะครับ ถือว่าโหดเลยทีเดียวเชียว ต่อมา H H S R นะครับผมธาตุลมเลเวลห้าดาวนะครับ Attack สองพัน Defense หนึ่งพัน เครื่องจักร Synchro Effect Monster Tuner หนึ่งตัวนะครับ กับ monster ที่ไม่ใช่ Tuner หนึ่งตัวขึ้นไป สามารถอัญเชิญแบบพิเศษนะครับ การ์ดนี้ได้ turn ละครั้งเท่านั้น การ์ดนี้สามารถโจมตีได้สองครั้งในหนึ่ง Battle Phase และในช่วงเริ่มต้นของ Damage Step เนี่ย หากการ์ดนี้โจมตีหรือถูกโจมตีเนี่ย จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สองร้อย นะครับ หากการ์ดนี้ถูกส่งลงสุสานเนี่ย เราสามารถเลือกนำการ์ดของเราที่ถูกรีมูฟออกนอกเกมคำว่า Speed ร้อยจาก กลับขึ้นมือได้หนึ่งใบนะครับ อันนี้ก็ในรูปแบบของอัญเชิญนะครับ อ่า อัญเชิญจบไปแล้ว ต่อมานะครับเราจะมาดูการ์ดใบนี้ก่อนละกันธาตุลมนะครับ เลเวลอยู่ที่ เจ็ด ดาว Attack สองพันห้าร้อย Defense สองพัน นะครับ เรามาดูเอฟเฟก ในส่วนของด้านบนก่อนเลย เราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกของ Clear Wing นะครับ Fire Dragon นะครับ ได้ turn ละครั้งเท่านั้น หนึ่งเนี่ย เราสามารถส่ง monster Tuner คำว่า Speed ลอยนะครับ จากกับ monster ที่ไม่ Tuner ที่หงายหน้าบนสนามเราอีกหนึ่งตัวลงสุสาน โดยให้ผลรวมของเลเวลเท่ากับเจ็ดดาวและอัญเชิญพิเศษการ์ดนี้นะครับ ในรูปแบบ Pendulum นะครับ โซนของเราได้ มังกร Synchro นะครับ เป็น monster Pendulum ด้วยนะครับ effect monster tuner หนึ่งตัวนะครับ กับ monster ธาตุลมที่ไม่ใช่ tuner หนึ่งตัวขึ้นไป สามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกที่ หนึ่ง ของการ์ดใบนี้ได้ turn ละครั้งเท่านั้น ใน turn ผู้เล่นทุกฝ่ายเราสามารถเลือก monster ถูกอัญเชิญพิเศษจากใน Extra Deck นะครับที่หงายหน้าอยู่บนสนามผู้เล่นฝั่งข้ามหนึ่งตัว ให้นับไปว่าเป็นเอฟเฟกความเร็วสูงนะครับ จากนั้น turn นี้พลังโจมตี monster ถูกเลือกจะกลายเป็นศูนย์และเอฟเฟกจะถูกทำให้ไร้ผล สอง หากการ์ดนี้ทำการต่อสู้หรือถูกทำลายโดยผลจากเอฟเฟกของการ์ดในขณะที่อยู่ใน monster zone และสามารถนำการ์ดใบนี้ไปวางไว้ในโซน Pendulum ของเราได้นะครับ ก็เป็นเคียวิงนะครับเคียวิงอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ ต่อมาเรามาดู monster fusion กันบ้างนะครับ monster fusion ธาตุดินนะครับเลเวลเจ็ดดาว Attack สามพัน Defense สามพันสามร้อย นะครับ ก็ Arrester นะครับฟิวชั่นกับธาตุดินหนึ่งตัวนะครับ ต่อมาธาตุแสงนะครับเลเวลอยู่ที่ สิบ ดาวนะครับ Attack สองพันห้าร้อย Defense สองพันหนึ่งร้อย เครื่องจักร Fusion Effect ผู้อัญเชิญ monster นะครับกับ monster ธาตุแสงหนึ่งตัวนะครับ ก็คือ เรามาดูนะครับว่า ใน turn ผู้เล่นทุกฝ่ายเนี่ยเมื่อมีการ์ดเวทมนต์และการ์ดกับดักหรือเอฟเฟกต์ของ monster ถูกสั่งใช้งานเนี่ยเราสามารถ เราสามารถส่งการ์ดที่มีชื่อเดียวหรือชนิดเดียวการ์ดที่ถูกสั่งใช้งานนะครับ เช่นเวทมนต์กับดักหรือ monster นะครับจากมือลงสุสานหนึ่งใบ เพื่อทำให้การสั่งใช้งานไร้ผลและทำสำเร็จเนี่ย ให้นำการ์ดใบนั้นนะครับ ออกนอกเกมไปด้วยนั่นเอง ตัวนี้นะครับธาตุแสงนะครับเลเวลอยู่ที่ โอ้เลเวลเยอะมากเลย สิบดาวนะครับ Attack สามพันสองร้อย Defense สี่พัน นะครับ นางฟ้า Fusion Effect นะครับ ก็เป็นผู้อัญเชิญนะครับ เป็นผู้อัญเชิญอเลสเตอร์ของเรานะครับผม และ monster ถูกอัญเชิญแบบพิเศษจากมือหรือ Extra Deck หนึ่งตัวเนี่ย การ์ดนี้ต้องอัญเชิญแบบฟิวชั่นโดยใช้วัตถุดิบในการฟิวชั่นที่ระบุไว้ข้างต้น หนึ่งในขณะที่การ์ดใบนี้หงายหน้าบนสนามเนี่ยให้นับว่าเป็นธาตุของการ์ดใบนี้เป็นมืดดินน้ำไฟและลมนะครับ turn ละครั้ง ใน turn ผู้เล่นทุกฝ่ายเนี่ยเราสามารถเลือก monster คำว่าสัตว์อัญเชิญนะครับบนสนามเราหนึ่งตัวหรือจากสุสานหนึ่งตัวเนี่ย จากนั้นรีมูฟ monster ถูกเลือกและ monster บนสนามผู้เล่นฝั่งข้ามที่มีธาตุตรงกับ monster ถูกเลือกทั้งหมดออกนอกเกมนั่นเอง ธาตุลมนะครับผมเลเวลห้าดาว Attack อยู่ที่ สองพันสองร้อย Defense สองพันสี่ร้อย นะครับ นักรบฟิวชั่นนะครับ monster ผู้อัญเชิญอเลสเตอร์นะครับกับ monster ธาตุลมหนึ่งตัว แต่ละครั้งใน turn ผู้เล่นทุกฝ่ายเราสามารถเลือก monster บนสนามหนึ่งตัว monster ถูกเลือกจะเป็นสภาพเป็นคว่ำหน้าตั้งป้องกันนั่นเอง มาแล้วตัวที่ถูกแบน <laughs> ธาตุน้ำนะครับเลเวลอยู่ที่ หก ดาว Attack หนึ่งพันแปดร้อย Defense สองพันเก้าร้อย นะครับ มังกร Fusion Effect นะครับ ผู้อัญเชิญ monster นะครับอเลสเตอร์ของเรากับ monster ธาตุน้ำหนึ่งตัว การ์ดนี้ไม่สามารถถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดผู้เล่นฝั่งข้าม และผู้เล่นฝั่งตรงข้ามจะไม่สามารถเลือกการ์ดใบนี้เป็นเป้าหมายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดได้ สอง การ์ดไม่สามารถโจมตีในขณะที่อยู่ในสภาพต้องป้องกัน หากทำสำเร็จเนี่ยให้ทำค่าพลังโจมตีของการ์ดนี้ในการคำนวณ damage ความเสียหายนั่นเอง ธาตุมืดนะครับ สี่ ดาว Attack หนึ่งพัน Defense หนึ่งพันแปดร้อย สัตว์ป่า Fusion Effect ผู้อัญเชิญเอเตอร์กับ monster ธาตุมืดหนึ่งตัวตราบที่การ์ดมีหงายหน้าบนสนามเนี่ยผู้เล่นทุกฝ่ายจะสามารถสั่งใช้งาน Effect monster ได้ turn ละหนึ่งครั้ง และในช่วง Battle Phase เนี่ยผู้เล่นทุกฝ่ายจะสามารถโจมตีได้เพียง monster ตัวเดียว ธาตุไฟนะครับเลเวลที่ เจ็ด ดาว Attack สองพันสามร้อย Defense สองพัน อสูร Fusion Effect อาร์เรสเตอร์นะครับกับ monster ธาตุไฟหนึ่งตัว การ์ดนี้จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นตามจำนวนการ์ดบนสนามผู้เล่นฝั่งตรงข้าม คูณด้วยสองร้อย และการ์ดนี้สามารถโจมตี monster ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามได้หมดทุกตัวนะครับ ตัวละหนึ่งครั้ง และกรณีการ์ดนี้โจมตี monster อยู่สภาพต้องป้องกัน ก็ให้สร้างความเสียหายกับ life point ผู้เล่นฝั่งข้ามตามผลต่างนั้นด้วย อันนี้ก็คือ monster fusion นะครับ เรามาดู monster Exceed บ้างนะครับ Exceed ให้มาตัวเดียวธาตุไฟนะครับ rank ลบห้านะครับผม แล้วก็ Attack อยู่ที่ สองพันห้าร้อย Defense หนึ่งพัน ไดโนเสาร์ Exceed Effect Monster Level ห้า ดาวนะครับ สองตัว turn ละหนึ่งครั้งเนี่ยเราสามารถถอดวัตถุดิบในการ Exceed ของการ์ดใบนี้ออกหนึ่งตัว และเรียก monster ที่หงายหน้าบนสนามผู้เล่นฝั่งข้ามหนึ่งตัว หากทำสำเร็จเนี่ยให้ทำ damage กับ life point ผู้เล่นฝั่งข้าม เท่ากับค่าพลังโจมตีตั้งต้น monster ที่ถูกอัญเชิญด้วยวิธีนี้ ใน turn นี้สั่งใช้งานเอฟเฟกต์นี้ การ์ดนี้ไม่สามารถโจมตี life point ผู้เล่นฝั่งข้ามได้โดยตรงนะครับ อ่าเปล่ามา มาดู monster กันบ้างนะครับ ว่ามี monster ตัวอะไรบ้าง ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะครับธาตุลมเลเวลสี่ดาว Attack หนึ่งพันห้าร้อย Defense หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ผู้ใช้เวท Tuner Effect สามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกของการ์ดนี้ได้ turn ละครั้งนะครับ หากถูกอัญเชิญแบบปกติหรือแบบพิเศษเนี่ย สามารถนำ monster คำว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะครับ ที่ไม่ใช่การ์ดใบนี้เนี่ย จาก deck เราขึ้นมือหนึ่งตัว จากนั้นนะครับเราสามารถไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษ monster ได้อีกยกเว้น monster ธาตุลม deck เนี่ยเน้นไปในส่วนของธาตุลมนะ ไม่ว่าจะเป็น monster synchro แล้วก็เป็น monster ปกตินะครับ เพราะว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู เนี่ยเป็นเน้นในทางธาตุลมมากกว่าธาตุลมนะครับ สาม ดาว Attack หนึ่งพัน Defense หนึ่งพัน ผู้ใช้เวทเอฟเฟกสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกได้หนึ่งหรือสองการ์ดนี้ turn ละครั้ง หากบนสนามเราไม่มี monster เนี่ยสามารถอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดนี้จากมือมือเราได้ และ monster ที่มีคำว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู จาก deck เราได้ขึ้นมืออีกหนึ่งตัว monster ถูกอัญเชิญแบบพิเศษด้วยเอฟเฟกนี้จะไม่สามารถบูชายัญได้ ใน turn ที่เราสั่งใช้งานเอฟเฟกนี้ เราจะไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษ monster จาก extra deck ได้ยกเว้น monster ที่มีเลเวลเท่ากับ ห้า ดาวหรือมากกว่า สอง หากการ์ดนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติหรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษเนี่ยสามารถทำ damage กับ life point ผู้เล่นฝั่งข้ามได้ ห้าร้อย ธาตุลมหนึ่งดาวนะครับ Attack หนึ่งร้อย Defense หนึ่งร้อย ผู้ใช้เวท Tuner Effect หากบนสนามเรามี monster ธาตุลมนะครับเท่ากับ สอง ตัวหรือมากกว่า และมี monster และไม่มี monster ที่ไม่ใช่ธาตุลม สามารถอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดนี้จากมือได้ สอง เมื่อ monster ที่ synchro ธาตุลมถูกอัญเชิญโดยใช้การ์ดเป็นนี้เป็นวัตถุดิบนะครับ จะไม่สามารถถูกทำลายโดยผลจากเอฟเฟกของการ์ดผู้เล่นฝั่งตรงข้าม Artifact นะครับ โอ้โหนึกชื่อได้สิเออ มันเป็นเอ่ออาวุธ อาวุธแบบโบราณเนาะ Artifact ธาตุแสงนะครับ เลเวลห้าดาวนะ Attack สองพันสองร้อย Defense เก้าร้อย นางฟ้าเอฟเฟกสามารถเซตความการ์ดใบนี้จากมือลงในโซนเวทมนต์หรือการ์ดกับดักของเราได้ โดยให้นับว่าเป็นการ์ดเวทมนต์สองเธอผู้เล่นฝั่งตรงข้าม หากการ์ดมีถูกทำลายและส่งลงสุสานในขณะที่อยู่ในโซนเวทหรือการ์ดกับดักของเรา ให้อัญเชิญแบบพิเศษการ์ดนี้ สาม หากการ์ดไม่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษใน turn ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามสำเร็จเนี่ยในส่วนที่เหลือของ turn เนี่ยผู้เล่นฝั่งตรงข้ามจะไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษ monster จาก Extra Deck ได้ ธาตุแสงนะครับเลเวลห้าดาว Attack อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย Defense หนึ่งพันสี่ร้อย นางฟ้าเอฟเฟกเราสามารถเซตความการ์ดมินจากมือลงในโซนเวทหรือกับดักได้ โดยให้นับว่าเป็นการ์ดเวทมนต์ สอง ใน turn ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามและหากการ์ดไม่ถูกทำลายและส่งลงสุสานในขณะที่เซตความ อยู่ในโซนเวทกับดักในอัญเชิญแบบพิเศษกับใบนี้ สาม หากการ์ดไม่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษใน turn ผู้เล่นฝั่งข้ามสำเร็จเนี่ยเราสามารถทำให้การ์ดที่หงายหน้าอยู่บนสนามผู้เล่นฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบ การทำลายโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดนี้ ไม่นับว่าเป็นการล็อกเป้านะครับหรือเลือกเป้าหมายนั่นเอง ส่วนมาก Artifact จะเน้นในรูปแบบของความอยู่ในโซนเวทและการกับดักเนาะแล้วก็เมื่อถูกทำลายจะสามารถอัญเชิญได้ ฉะนั้นพี่จะอ่านแค่เอฟเฟกต์ที่สามของมันเท่านั้นนะ ถ้าแสงเลเวลอยู่ที่ ห้าดาวนะครับ Attack หนึ่งพันสี่ร้อย Defense สองพันหนึ่งร้อย เนี่ย เมื่อถูกอัญเชิญเป็นพิเศษเนี่ยใน turn ผู้เล่นฝั่งข้ามได้สำเร็จเนี่ยให้ทำลายการ์ด ที่เซตความอยู่บนสนามของเราได้มากสุดสองใบ น้อยสุดหนึ่งใบ การทำลายของ เอฟเฟกต์ของการ์ดนี้ให้นับว่าเป็นการเลือกเป้า ถือว่าโหดอยู่แม็กซีนะครับแม็กซีการ์ดสามัญที่ต้องมีในติด deck ธาตุดินสองดาวนะครับ Attack ห้าร้อย Defense สองร้อย แมลงเอฟเฟกเราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกที่หนึ่งหรือสองของการ์ดนี้ได้ turn ละครั้งเท่านั้นนะครับ ใน turn ผู้เล่นฝ่ายเนี่ยเราสามารถส่งการ์ดนี้จากมือลงสุสานเนี่ยแล้วใน turn นี้เราจะได้รับเอฟเฟกดังต่อไปนี้ ทุกครั้งที่ฝ่ายตรงข้ามอัญเชิญแบบพิเศษเนี่ยเราจะได้จั่วการ์ดจาก deck หนึ่งใบ มาแล้วอเลเตอร์อเลเตอร์เนี่ยเขาจะมีจาก deck เนี่ยประมาณสามใบ เนื่องจากอเลเตอร์มัน มันจะเป็นเพราะมันเป็นตัววัตถุดิบในการฟิวชั่น นอกจากเราจะใช้ตัวตัวน้ำผีน้ำ ต่อมาธาตุมืดนะครับเลเวลสี่ดาว Attack หนึ่งพัน Defense หนึ่งพันแปดร้อย ผู้ใช้เวทนะครับ ใน turn ผู้เล่นทุกฝ่ายเนี่ย สามารถส่งการ์ดเป็นจากมือลงสุสานและเลือก monster fusion บนสนามละหนึ่งตัว monster ที่ถูกเลือกจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น พลังโจมตีและพลังป้องกันเพิ่มขึ้นอย่างละหนึ่งพัน สองเมื่อถูกอัญเชิญแบบปกติหรือแบบหงายหน้าสำเร็จเนี่ยสามารถนำการ์ดเวทมนต์คำว่า ศาสตร์แห่งการอัญเชิญนะครับ จาก deck เราขึ้นมือหนึ่งใบ อินโวค นั่นเอง ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับ monster เรามาดูเวทมนต์นะครับ เวทมนต์ใบแรกนี่ ขาดไม่ได้เลยครับ เพราะว่าเป็นเวทมนต์ในการฟิวชั่นนะครับ อินโวค นั่นเอง เวทมนต์ปกตินะครับ สามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ที่สองของการ์ดนี้ turn ละครั้งเท่านั้น หนึ่ง เมื่อถูกสั่งใช้งานเนี่ยอัญเชิญแบบฟิวชั่น monster fusion จาก Extra Deck ของเรา หนึ่ง ตัว โดยนำ monster วัตถุดิบจากมือของเราเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ หาก monster fusion ของเราอัญเชิญ ครั้งนี้เป็น monster คำว่าสัตว์อัญเชิญเนี่ยเราสามารถรีมูฟมอนสเตอร์จากบนสนาม เราหรือจากสุสานของผู้เล่นทุกฝ่ายออกนอกเกมเพื่อใช้เป็นวัตถุดิบในการฟิวชั่น สอง หากการ์ดนี้อยู่ในสุสานเราเนี่ยเราสามารถเลือกอัญเชิญอเลสเตอร์ที่ถูกรีมูฟออกนอกเกมนำการ์ดเป็นนั้นกลับเข้า deck นะครับและหากทำสำเร็จให้นำ monster ถูกเลือกกลับขึ้นมือเรา Super Fusion นะครับง่ายๆก็คือเป็นเวชภัณฑ์โดยนำวัตถุดิบนะครับ ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ แล้วก็ฟิวชั่น monster fusion จาก Extra Deck หนึ่งตัว โดยใช้วัตถุดิบบนสนามเราและบนสนามผู้เล่นฝั่งข้ามเป็นวัตถุดิบ คัมภีร์นะครับคัมภีร์เวชภัณฑ์นะครับ สามารถเลือก monster บนสนามที่หงายหน้าหนึ่งตัว จากนั้นทำให้ monster ถูกเลือกกลับเป็นคว่ำหน้า Search Field นะครับเวทมนต์ปกติสามารถเลือกเวทมนต์ field จาก deck ขึ้นมือหนึ่งใบ ปลากระป๋องฟิวชั่นนะครับปลากระป๋องฟิวชั่นนี้ก็คือสามารถ ให้จ่าย life point นะครับหนึ่งพันและอัญเชิญเบเซ monster fusion จาก Extra Deck ของเราที่มีเลเวลห้า หก ห้าดาวหรือน้อยกว่า หนึ่ง ตัว monster ถูกอัญเชิญเนี่ยให้นับว่าเป็น monster อัญเชิญแบบฟิวชั่นและ monster fusion ถูกอัญเชิญด้วยวิธีนี้จะไม่สามารถโจมตีได้ และจะถูกทำลายตอน end phase เวชภัณฑ์นะครับให้เลือกทำลายเวทหรือการกับดักบนสนามหนึ่งใบหากทำสำเร็จให้นำ monster คำว่า Artifact นะครับจากใน deck เรา มาเซตคว่ำบนสนามนะครับในโซนเวทกับดัก โดยให้นับว่าเป็นการเวทมนต์และการกับดักนะครับ แต่เราจะต้องมี monster คำว่า Artifact นะครับถึงสามารถสั่งใช้งานการ์ดใบนี้ได้ สาม หากการ์ดนี้ถูกทำลายโดยผลจากการ์ดผู้เล่นฝั่งตรงข้ามในขณะที่อยู่ในการครอบครองของเรานะครับผู้เล่นฝั่งข้ามจะต้องข้าม Battle Phase ถัดไปของตัวเอง เวทมนต์สวมใส่นะครับสวมใส่ให้เฉพาะผู้ใช้เวทเท่านั้น monster ผู้ใช้เวทจะมีพลังโจมตีเพิ่ม ห้าร้อย และถ้าส่ง monster ตัวนั้นลงสุสานเนี่ยเราจะจั่วการ์ดจาก deck ได้สองใบ เวชภัณฑ์นะครับ พระคัมภีร์ของกฎหมายนะครับ ได้ turn ละครั้งเท่านั้น เมื่อถูกสั่งใช้งานเนี่ยให้บูเช monster คำว่าสัตว์อัญเชิญบนสนามหนึ่งตัว อัญเชิญแบบพิเศษสัตว์อัญเชิญนะครับที่มีธาตุตั้งต้นแตกต่างจาก monster ถูกบูเชนด้วยวิธีนี้จาก Extra Deck หนึ่งตัว การอัญเชิญแบบนี้ถือว่าเป็นการอัญเชิญแบบฟิวชั่น เวทมนต์ field นะครับ เวทมนต์ field ตราบเท่าที่ วงเวทอาละวาดนะครับ การนี้ turn ละครั้งเท่านั้น เมื่อการเป็นที่ถูกสั่งใช้งาน เราสามารถนำผู้อัญเชิญอเลเตอร์เนี่ยจาก deck เราขึ้นมือหนึ่งตัว สองตอนที่การไม่นิ่งไงนะบนสนามเนี่ยเราสั่งใช้งานการและเอฟเฟกของการ์ดเราที่มีผลในการอัญเชิญแบบฟิวชั่น monster fusion จะไม่สามารถทำให้ไร้ผลได้ ในขณะที่ monster ถูกอัญเชิญแบบฟิวชั่นผู้เล่นฝั่งข้ามจะไม่สามารถสั่งใช้งานและเอฟเฟกของการ์ดได้ ถือว่าสำคัญมากเลยนะ เป็น เวทมนต์ที่กลบจุดบอดมาก เพราะส่วนมากเราจะโดน negate ก่อนที่จะใช้โดยผลทำให้ไร้ผล โดยอาจจะเป็นไซโคลนบ้าง หรือว่าอาจจะเป็นพายุหมุน หรือว่าการยกเลิกนะครับ หรือว่าจะเป็นพระเจ้า แต่ว่าถ้ามีเวทมนต์ field ไปเนี้ยคือ คือมันสามารถกันได้นะครับ ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่ง กับดักนะครับ กับดักปกติ สามารถสั่งใช้งานสิ่งกีดขวางต่างมิติได้ทีละใบเท่านั้น เมื่อถูกสั่งใช้งานให้ประกาศชนิด monster หนึ่งชนิดนะครับ ไม่ว่าจะฟิวชั่น synchro Xyz หรือ pendulum เนี่ย จากนั้นในส่วนที่เหลือ turn นี้ผู้เล่นทุกฝ่ายนะครับจะไม่สามารถอัญเชิญเบสเซ monster ที่มีชื่อตามที่ได้ประกาศแล้ว monster ชนิดตามที่ประกาศไว้ทั้งหมดบนสนามเอฟเฟกจะไร้ผล โอ้โหโคตรดีอะถ้าเป็น ยู อาร์ ได้เลยนะ Ultimate Rare เพราะว่า คือมันจะทำให้เราประกาศอะสมมุติว่าเรารู้ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเล่น synchro เราสามารถทำให้การ synchro ของเขาเนี่ยไม่สามารถอัญเชิญได้ และ monster synchro บนสนามเนี่ยเอฟเฟกจะไร้ผลด้วย ง่ายๆนะครับกับดักใบนี้ก็คือกับดักปกติ แล้วก็ถ้าฝ่ายตรงข้ามประกาศโจมตีมาเนี่ยทำให้การโจมตีนั้นไร้ผลนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายกับ life point ผู้เล่นฝั่งข้ามตามพลังโจมตี monster ที่โจมตีมานั่นเอง กับดักเคาน์เตอร์นะครับ เมื่อการสั่งใช้งานโดยจ่าย life point ละหนึ่งพันเลือกใช้งานเอฟเฟกต์ดังต่อไปนี้ เมื่อเอฟเฟกต์ monster ถูกสั่งใช้งานเนี่ยทำให้การสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ไร้ผลและทำลายทิ้งนะครับ และเมื่อมี monster ถูกอัญเชิญแบบพิเศษทำให้การอัญเชิญแบบพิเศษไร้ผลและทำลายทิ้งนั่นเอง กับดักปกตินะครับ ภูมิปัญญาแห่ง artifact นะครับได้ turn ละใบเท่านั้นใน turn ที่สั่งใช้งานเนี่ยไม่สามารถเข้า battle phase ได้ และให้อัญเชิญแบบพิเศษ monster คำว่า artifact จาก deck หนึ่งตัว หากการ์ดมีถูกทำลายโดยเอฟเฟกของผลจากผู้เล่นฝั่งตรงข้ามในขณะที่เราอยู่ในการครอบครองเนี่ยสามารถเลือกทำลายการ์ดบนสนามได้หนึ่งใบ กับดักต่อเนื่องนะครับแต่ถ้าการ์ดไม่ได้งานบนสนามเนี่ยผู้เล่นทุกฝ่ายจะไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษได้ แต่หากการ์ดมีการ์ดใน deck หรือการ์ดสนามถูกส่งลงสนามของเราให้ทำลายการ์ดใบนี้ กับดักปกตินะครับ ให้เลือก monster คำว่าสัตว์อัญเชิญเนี่ยที่ถูกรีมูฟออกจากเกมเท่าไหร่ก็ได้นะครับ จะต้องมีชื่อแตกต่างกันนะ จากนั้นอัญเชิญแบบพิเศษ monster ถูกเลือกทั้งหมดบนสนามในสภาพตั้งป้องกัน ก็สำหรับ deck นี้นะครับก็เป็น deck ของ Speedroid มีการผสมระหว่าง Speedroid มีการผสมระหว่าง ดับเบิลยู ดับเบิลยู แล้วก็มีการผสม Artifact แล้วก็สัตว์อัญเชิญนะครับ ซึ่งสำหรับใครนะครับที่เน้นสายอัญเชิญก็แนะนำว่าควรจะมีเอ่อ อินโวค นะครับแล้วก็ Aleister เนี่ยอย่างละใบนะครับไอ้อย่างละสามใบนะครับเพื่อเป็นการฟิวชั่น แล้วก็ควรจะมีเวทบน field นะครับเพื่อเป็นการสกัดกั้นอย่างละสองใบก็ยังดี แล้วก็มีการ์ดใบนี้นะครับเพื่อสั่งใช้งานเนี่ยเพื่อไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยอัญเชิญ monster ถ้าเรารู้นะครับว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเล่น deck ไหนเป็นพิเศษเราก็สามารถพลิกแพลงได้นะครับ ซึ่งโดยรวมนะครับ deck นี้ให้ความโหดอยู่ที่ประมาณแปดเต็มสิบนะครับแต่ว่าควรจะมีการ์ดฟิวชั่นนะสามใบแล้วก็ Aleister เนี่ยตัวนี้สามใบสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ